สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เป็นโมเมนต์น่ารักที่อยากจะบันทึกเอาไว้ในช่องเลยนะฮะ โอ้โห น่ารักจริงๆนะครับ น่ารักมากๆ น่ารักแบบใจละลายนะฮะอ่ะก็เป็นลิซ่าที่นิวยอร์กนะฮะ ต้องบอกว่ามาในร่างของนางฟ้าตัวน้อยมากๆเลยนะฮะ เดินหาครับทักทายแฟนคลับ โอ้โห เป็นกันเองสุดๆนะครับ แบบลืมไปเลยว่านี่คือ โอ้โห ซุปตาระดับโลกจริงเหรอเนี่ยนะฮะ โอ้โห ติดดินมากๆนะฮะ คือแบบ โอ้ เข้าถึงง่ายมากๆเลยครับทุกคน และที่แน่นอนนะฮะ เสียงเรียกเต็มไปหมดเลย ลิซ่า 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 ใช่ไหมครับ แต่แอดบอกเลยว่าถ้าเป็นคนไทยน้องน่ารักด้วยเสมอนะฮะ ถ้าเป็นคนไทยถึงไหนถึงกันยังไงก็ได้นะฮะ พูดคำเดียว ลิซ่าเซ็นเคสให้หน่อย โอ้โห เท่านั้นแหละ ลิซ่าก็บรรจงเซ็นเคสครับ จึบจับจึบจับ แอดบอกทุกคนเลยนะว่าเคสอันนี้เนี่ยมันมีคุณค่าทางใจมากๆครับ แอดเชื่อว่าถ้าเขาเอาไปขายใน eBay นะฮะ เขาจะได้เงินมหาศาลเลยนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับ แล้วแอดเชื่อว่าคนที่ได้มาเนี่ย โอ้โห รักษาสุดชีวิตแน่นอน ไม่มีการเอาไปขายต่อแน่นอนนะครับ แอดบอกเลยเพราะว่านี่คือคุณค่าทางใจทุกคน แอดบอกเลยว่าถ้าแอดมีโอกาสอยู่ตรงนั้นเนี่ย แอดอยากให้น้องเซ็นเคสให้แอดบ้าง แล้วแอดจะเอาเคสนะฮะไปใส่กรอบแล้วก็แขวนผนังบ้านอีกหนึ่งทีนะฮะ โอ้โห แบบอิจฉาสุดๆนะครับ แต่แอดชอบตรงที่แบบ โอ้ ถ้าเป็นคนไทยถึงไหนถึงกันจริงๆนะฮะ น้องคือแบบเต็มที่มากๆนะครับ แล้วก็อันนี้แอดก็ไม่ได้แบบว่าอวยแต่บ้านเรานะ แบบว่าแฟนคลับต่างชาติเอยอะไรเอยเนี่ย น้องก็เต็มที่ด้วยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่แบบ พอได้ยินภาษาไทยแอดเชื่อว่าน้องก็น่าจะรู้สึกอุ่นใจอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าน้องก็เป็นคนไทยใช่ไหมครับ แต่ว่าน้องเนี่ยเต็มที่และน่ารักกับแฟนคลับทุกคนจริงๆ แล้วเป็นแบบนี้เสมอมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก น้องไม่เคยเปลี่ยนนะครับ น้องน่ารักเต็มที่แล้วก็อย่างที่แอดเคยพูดไปแบบแทบจะทุกคลิปเลยที่เกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ย แอดบอกเสมอว่าถ้าเมื่อไหร่น้องมีโอกาสน้องทำให้ได้ น้องจัดให้ครับ และคลิปนี้ก็เป็นตัวยืนยันให้เห็นว่าเป็นไง น้องมีโอกาสน้องจัดให้ครับ อื้อหือ รู้สึกฟินมากๆ อ่ะ ก็ฝากคลิปนี้เป็นโมเมนต์ดีๆเอาไว้หนึ่งโมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อน สวัสดีครับทุกคน
ลิซ่าเซ็นให้หน่อยได้ไหมคะเซ็นบนโทรศัพท์เลยไหม
Lisa, can I have a selfie, please? Lisa, please.
ขอบคุณนะคะ
Lisa.
ลิซ่าขอบคุณนะคะ
Lisa.
lalisa ปิดไหมคะ
Lisa.
โอ้ขอบคุณค่ะ
Lisa. Lisa.
Lisa, we love you
Lisa, can you tattoo me?
Lisa.
Lisa. Lisa. Oh.
Lisa, please.
Lisa.
ลิซ่าขอบคุณนะ
Lisa, we love you. Lisa.
You are
Lisa, can you tattoo me? Lisa, can you tattoo me, please? Please, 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 my first tattoo. Lisa. Lisa. Oh.